โอเคครับผม สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผม plunkplayx2 อีกเช่นเคย เฮ้ย แล้วก็มาอยู่กับโดมะอีกตามเดิมนะจ๊ะ แต่วันนี้มาอยู่กับอาวุธใหม่เด้อ เป็นอาวุธ tier ห้าที่ได้จากดอบบอสโดมะ จะเป็นยังไงจะเท่ขนาดไหน ผมขอเปิดคลิปแบบแอ๊กแอ๊กกับบรรยากาศหน่อยละกัน ไปดูกันเลย เอาละนะ เริ่มมาเราก็ไปหา Demon Art Spin เพื่อจะเปลี่ยนพลังอสูร เราจะหาพลังไอซ์ คลิปนี้ฝากความหวังไว้กับ ห้า Spin Left <laughs> ได้สแวมอันแรกไม่เอา อันเก่าไม่เอานะ เคยใช้แล้ว ต่อมาอะไรครับ ได้ Blood ไม่เอาครับผมของเนซึโกะ เหลือสี่อันสุดท้ายนะ ได้ได้ Dream อันเก่าไม่เอา เหลือสามอันแล้วทุกคนได้ไหม ได้ไหม โอเค ได้แล้วครับ มนต์อสูรไอซ์ของโดมะนะครับ เข้าทางเลย มี Warfan แล้วเราก็ไปฟาร์มกันเลยนะครับผมเวลแรก ท่าแรกเขาจะมีให้ตั้งแต่เวลเออแรก ๆ เลยนะครับไอซ์ก็จะเป็นเหมือนมีหิมะตกมาจากฟากฟ้า ผมผมก็ combo กับ Warfan เลยนะ สร้างพายุทอร์นาโด เป็นอาวุธของโดมะ ซึ่งมันโคตรจะเข้ากับเสื้อฮาโอริของเซนิสึเลยนะ ในความคิดผมนะ มันรู้สึกว่ามันเข้ากัน สีเหลืองๆทองๆออกเหมือนแบบว่าเป็นโดมะแบบร่างสง่างามประมาณนั้นเนาะโอ้สวยจัด เอาเฮ้ย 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 มีคนมาช่วยวะทุกคน มีคนมาฟาร์มกับเรานะครับ ตรง ตรงนี้จะเป็นตรงหน้าหมู่บ้าน No May Village นะครับ ของโลกสอง มาฟาร์มกันได้ ตรงนี้ไม่ต้องแข่งขันกับใครมาก เพราะว่ามันเป็นที่ที่เป็น safe zone คือเราจะตีผู้เล่นอื่นไม่เข้านะ แต่ในทางกลับกันก็แต่ เอ ไอ อ่ะยังตีเราเข้าอยู่พวกบอทพวกอะไรต่างๆ จัดไปผมมาฟาร์มกับเสาหลักบ้างนะครับมุยจิโร่เสาหลักควันนะครับ ไม่ใช่และเสาหลักหมอกนะ เป็นเสาหลักที่ตึงมากตอนนี้อนิเมะกำลังตึงเลยนะ เอาเฮ้ยแล้วโปเอาเอาเอาโปแฮกเกอร์ทุกคนดูดิ โอ้โห มันลอยอยู่บนฟากฟ้าครับ แล้วก็ตบมุยจิโร่ตายไปในเสี้ยววินะครับผม ไปครับผมแก้เขินหน่อยมาตีกับ Slasher หน่อย มาเกิดในที่ของอสูรนี่ อันนี้เป็นที่ที่อสูรเกิดนะครับ คนที่เล่นเป็นอสูรน่าจะมาเกิดตรงนี้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปครับ ไม่ตึงเท่าไหร่ โอเค Slasher ตายนะ การที่เราฆ่า Slasher เนี่ยมันก็ยังได้เวลเยอะอยู่ เพราะว่า Slasher มันก็เป็นไม่ใช่บอทธรรมดาไง มันก็เป็นเหมือนเป็นเชิงบอส แต่ว่าไม่ใช่บอสที่ tier เยอะขนาดนั้น ก็สู้ง่ายๆ โอ้โห ทีนี้ผมออกมาใช่ไหมโอ้โห ที่ขี่ม้าโคตรไกล โอเคได้อยู่มา เมืองแรกต่อเหมือนเดิม เปิดแอร์เลยจ้า <laughs> ตอนนี้ผมพากอยู่ในห้องที่มีแต่พัดลมนะ น้องก็เลยเข้ามาบอกเปิดแอร์ เอาไปต่อเลยดีกว่า ผมก็มาสู้กับบอสตัวแรกนะที่อยู่หน้าหมู่บ้านเลย No May Village เรามาพิชิตเอา Mastery Demon Ice กันเลยดีกว่านะ ตอนนี้มีแค่ท่าแรกนะท่า Z อีกนิดเดียวยี่สิบห้าก็จะได้ท่าสองแล้วนะ อ่ะแล้วผมเจอเบนเทนด้วยว่ะดูดิ ลองมาดูกันได้นะครับ บอทหน้าหมู่บ้านนี้จะมีคนหนึ่งใส่ชุดเหมือนเบนเทนนะ ถ้าลองสังเกตดีๆแล้วใช่เลย มา Warfan อ่าตัว Z มาก่อนปุ๊บโอเค จะได้มี Ice Mastery อัพกับเขาบ้าง แล้วก็ combo กับ Warfan สบายๆตัวนี้ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เวลสูงๆแล้ว Mastery เยอะเนี่ย บอกเลยว่าศัตรูจับเรายากมาก เราจะเป็นศัตรูที่ศัตรูเกลียดอ่ะ เพราะว่าเรามี skill ไกลเยอะค่อนข้างไกล โอเคผมมาอีกทีนึงผมมาสู้กับมูจิโร่แต่ครั้งนี้ไม่ได้มาคนเดียว แล้วก็มีพวกผู้เล่นสัญจรมาฟาร์มด้วย โอ้ ได้อยู่ง่ายๆ ผมก็ขอใส่ skill ให้มันโดนกับมูจิโร่สักนิดนึงนะครับ เราจะได้เหมือนนับแต้มว่าเอ้ยเราก็ช่วยตีเหมือนกัน quest มันจะได้เดินได้อยู่ ประมาณนี้นี่ผมใช้แค่นี้แหละใช้พายุหลอย เพราะว่าเข้าไปนัวกับเขาไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังแบบเวลน้อยอยู่ไง พวกผู้เล่นสัญจรเขาก็ damage ไม่ใช่จะเบาด้วยแหม พูดถึงก็เกือบตายนะผม ไปครับมูอิจิโร่นอนกับพื้นเรียบร้อยไหมเซนิสึแอคอีกแล้วนะครับ ปานนี้ไม่หยุดเลย ปานสายฟ้าแอคอีกแล้วไปครับ ต่อมาเราก็กลับมาฟาร์มที่หมู่บ้านเดิมแล้วนะ ตอนนี้ skill เหมือนจะได้แล้วโอเค skill X ได้แล้วครับ skill นี้เป็นยังไงนี่ครับผมเป็น skill ที่มีดอกไม้หิมะมาแล้วก็เรียบร้อยไป หิมะโปรยใส่หน้า โอ้โหโคตรโหด ฟาร์มยันเช้านะ ตอนนี้ทอร์นาโดเราก็ยังแบบยังตึงอยู่ไง ไม่มีใครกล้าเข้ามาเจอเจอ Warfan เข้าไปเขาก็หนีหมดแล้ว มันมีบางครั้งครับ เอ้ยเดี๋ยวผมต้องไปรับ quest ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฟาร์มลมนะ จะได้ quest น้อย จะได้เงินน้อย อี เอ็กซ์ พี น้อยอะไรเงี้ย มาครับต่อเลย ฟาร์มต่อฟาร์มให้ได้ Mastery เปิดด้วยทอร์นาโด โอ้โห เป็นไงครับ damage โคตรแรง แรงสุดๆ อันนี้เป็นท่าตัว C เหมือนผมจะได้แล้วนะ ท่าตัว C เมื่อกี้ เป็น เป็น เป็นท่าปาหิมะครับ เป็นท่าปาคล้ายๆก้อนหิมะไปแล้วก็แล้วมันจะระเบิดเนี่ย ผมได้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมใช้ไปแล้วนะ บอสตัวแรกก็ drop ของ tier อาจจะไม่สูงมากแต่ก็พอได้นะคุณผู้ชมนะ ยิ่งถ้าเกิดตอน Better Drop เนี่ยก็โอเคอยู่ อาจจะ drop พวกขวดยาอะไรเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ไปครับผมบอสตัวนี้ตายแล้วเราก็ไปตีลูกกระจอกเล่นสักหน่อย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มูซันส่ง quest มาให้หรือยัง โอ้เนี่ยครับ อันนี้คือท่า C นั้นนะทุกคนนะ เป็นท่า C ที่ผมเพิ่งได้ ได้อยู่นะ skill ไกลมาแล้ว skill ปาอ่า เก็บน้ำแข็งไปแล้วมันจะระเบิดใส่ศัตรู อ่าโอเค ไอ้ท่านี้เป็นท่าที่ผมอยากได้นะ เนี่ยเนี่ยท่าเนี้ย ไอ้ท่าที่เอาแส้หิมะเมื่อกี้ แล้วมันก็จะกลายเป็นดอกบัว ดอกบัวน้ำแข็งประมาณนั้น ตอนนี้ได้ท่า V มาแล้วทุกคนนะ เอาแล้วนะ มาดูนะท่า V จะเป็นยังไง ท่า V ได้เมื่อกี้เองสดๆร้อนๆเลยครับ อ่ะแล้วคนโทรมาอีกแล้ว โอ้โห ตลอดเลยนะ ท่า V เป็นงี้ครับผมสไลด์ เอาสไลด์ สไลด์ลอย โอเคได้อยู่ครับ โดนอยู่ โดนอยู่ เฮ้ย เอา เอาจัดเฮ้ย combo กับ Warfan ได้อย่างดีเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วง Better Drop ด้วยนะครับ ตีบอสก็จะมีโอกาส drop ของดี ดีกว่าเก่าอ่ะ จากเมื่อก่อนเปิดหีบมานี่หีบ หีบว่างแก๊กเลยไม่มีของเลยเดี๋ยวนี้แบบจะมีของให้เราได้ลุ้นบ้างนะ เผื่อได้พวกของ rare ๆของแบบ mythic อะไรเงี้ยของตำนานอะไรเงี้ย อันนี้ก็พอได้อยู่นะครับ เอาดาบไปขายได้โอเคครับเหงาๆลงมาฟาร์มกับบอสหมูข้างล่าง เป็นที่ที่ทุกคนที่เล่นเกมนี้น่าจะคุ้นเคย เอาหันหลังให้ผมผมก็ตีฟรีเลย อ่ะเอาดิทอร์นาโดตามครับ ไป ติดมุมติดกล่อง อัดมุมไปเรียบร้อยครับ ไม่ได้เกิด หมูไม่ได้เกิด เอาเฮ้ยวิ่งมาผมเอาแส้ฟาด โอ้ไม่ทันครับผมจะโชว์ท่านี้สักหน่อย เพิ่งได้มาตะกี้นี้สดๆเลย โอ้แล้วมัน combo ใส่ผมรัวเลย เออเฮ้ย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  อายอายอายคนดูเขา เดี๋ยวเขาหาผมไก่ เอาเฮ้ย โอ้โห ไม่ไว้หน้ากันเลย จังหวะนี้แหละผมสวนคืนบ้าง ทอร์นาโดติดผนัง เอาเอาเฮ้ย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 แรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลือดผมต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ จังหวะนี้จะแพ้หรือเปล่าครับ ผมขอทำการ สู้กับมันแป๊บนึงก่อน เฮ้ย โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วว่ะ ประมาทไม่ได้ ตอน ตอนที่ไม่ได้อัดให้คุณผู้ชมดูเนี่ย มัน ผมเก่งน่าดูเลย แต่พออัดนี่ผมแพ้เลย ต้อง set spawn ไว้ก่อนนะ เผื่อผมตายนะ จะได้เกิดใกล้ๆ ทอร์นาโดไปครับ ได้เลิกโชว์ท่าหรือยัง เอาท่านี้ก่อนครับ นี่สวนเลยครับ จะวิ่งมาแทงผม ผมเอาท่า V สวนเลย พุ่งไปจะมีติด อ่า สถานะน้ำแข็งนิดนึงด้วย ลอง slow ดูนะ เมื่อกี้จะตัวหมูมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง ก่อนที่มันจะโดนผมทุ่มนะ เออ เอาเรื่องอยู่เอ้ย เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ ไอ้ท่านี้ก็พอหวังผลได้ ไอ้ท่าปาน้ำแข็ง เอาท่านี้ครับผม โชว์นี่ไงครับ ท่าใหม่เป็นไง กลายเป็นดอกไม้แข็ง หมูแช่แข็งหรือเปล่า ไปครับ combo กับทอร์นาโดต่อไปนะ Warfan มันจะเข้ามาอีกแล้ว โอ้โห ผมใส่ท่าไม่ทันว่ะ ท่านี้มันเร็วมาก ฉีกกระชากปาก โอ้โห ไส้ขาด ถ้าไม่ใช่อสูรนี่ผมว่าฟื้นฟูไม่ทันจริง อ่าเรียบร้อยครับผมไม่ทันไรก็ตาย นี่ครับ drop ของดีอยู่นะ ได้อยู่ถ้ามีช่วง Better Drop เอาแล้วนะ ทีนี้ผมมาเก็บท่าสุดท้ายนะ ฟาร์ม mastery ของ Demon Ice อ่ามนต์อสูรไอซ์ใช่ไหม ทีเนี้ยมันให้เรากำจัดบอสโดมาด้วยนะ มันจะมันถึงจะปลดล็อก skill สุดท้ายให้เรา มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เขากำลังนัวกันอยู่เลย ผมก็ขอไปใส่กับเขาด้วยแล้วกันนะ ดูครับผมดูความฮิตของมนต์อสูรโดมะ ฮิตขนาดไหนคนเล่นแทบจะทั้งโดมนะครับ ดูดิ โอ้โห มีแต่คนเล่นเนี่ยไอ้ท่านี้แหละที่ผมจะเอาท่านี้แหละ ท่านี้เลย โคตรตึง ตึงจริงๆครับ ไปเล่น dungeon นี่บอกเลยท่านี้เป็นท่าที่หวังผลได้เยอะที่สุดละนะครับ มันจะทำให้ศัตรูตีเราไม่ได้ แล้วเราก็จะไล่มนอยู่กับที่ประมาณนั้นแล้วผมเจอซูเปอร์ไซยา God ด้วยไง เอาตอนนี้ผมใส่ skill ไปแล้วไงต่อ ลูกกระจอกผมโดนแทน ไม่ได้เลยช็อตนี้ ขอสกิดนิดนึงสกิดนิดนึงเอากลับมาที่นี่ครับ ผมขอตีสักนิดนึงได้ไหมโอเค ผมแทบไม่ได้แตะแต่ก็พอสกิดเข้าไปหน่อย ตอนนี้เหมือนจะยังไม่ได้นะ ผมไม่ได้ว่ะทุกคน โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดล็อก skill สุดท้ายนะ แต่มันยังไม่ได้ว่ะ แล้วจริงๆอ่ะผมฟาร์มใช่ไหมผมฟาร์มอีกบอสตัวหนึ่งครับ มันได้แล้ว แต่ผมลืมอัดอีก โอ้เจริญพร ผมไม่ได้อัดครับตอนสุดท้ายนะ เดี๋ยวไปดูตอนสุดท้ายเลยนะครับ ตอนที่ผมได้ skill แล้ว โอเค แล้วก็ลัดมาเลยละกันตอนที่ได้ของได้ skill ครบหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้คือได้ Mastery Ice หมดแล้วนะ อย่างที่บอกผมลืมอัดไว้นะ แต่ว่าตอนนี้คือได้ครบแล้วจะมาลองเล่นให้ดูแล้วเออลิ้นพัน แล้วบอสที่ผมเลือกก็คือเสาหลักนะครับ เสาหลักหิมะ เอ้ย มีด้วยเหรอวะ เสาหลักหิมะ โอเคครับ เกมนี้มีนะ แต่ว่าในอนิเมะไม่น่าจะมีไปครับ เริ่มเลยนะ เปิดมาเอา skill น้ำแข็งใส่ โอ้โห น้ำแข็งนี่มันเอากันไม่ลงจริงๆว่ะ เฮ้ย ตึงจริงๆนะ ไอผมชมพูนี่เฮ้ยเขาสวยนะ ว่าว่าเขาไม่ได้เด้อเขาสวยเด้อ เอาครับผมตามนะ ผมตามนะ ผมใช้เป็น Warfan ตอนนี้จะพยายามจะเอาพายุใส่เขาเรียบร้อยครับผมปิวไปตามพายุทอร์นาโด ตามด้วยท่าวีครับ กระแทกใส่พื้น โอ้โห กระดูกหักไปสี่ท่อน แล้วก็ตามด้วย Warfan ต่อเลยนะ ต่อมาเป็น signature ของเรานะครับ ท่านี้ โอเค ตีผมก็โดนไปนะครับ โอ้โห เด้งเลย เด้งเด้งเด้ง ตีไปก่อน ตีไปก่อน รอสักเลือดประมาณนึงค่อยใช้ท่าสุดท้ายนะ ท่าที่ผมเพิ่งได้มา เอาใช้เลยครับ ตอนนี้ครับ ท่านี้ครับผม เรียกแม่มาช่วยพ่นไฟ เอ้ย ไม่ใช่ พ่นน้ำแข็ง ไม่ใช่แม่ด้วยครับ มันเหมือนมันเสกขึ้นมาเองนะ ประมาณนั้น โดมะเขาเป็นคนที่ชอบชื่นชอบผู้หญิงผู้สาว สาวไทยบ้านอยู่แล้ว เขาก็ต้องเสกเป็นร่างผู้หญิงอยู่แล้วนะ ไปครับผมทุ่มเลย เอาไม่โดนอีก เจอเขาใช้ท่าปราณหิมะใส่อาเรียบร้อยครับผม ทอร์นาโดปิดจ็อบนะสำหรับวันนี้ก็ยินดีมากครับที่มาเล่นโมนาโซนโดมะของตัวละครโดมะสักทีนะเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเล่นสแวมกับเล่นของเอ็นมูใช่ไหม มันยังไม่ตรงกับตัวละคร แต่ว่าครั้งนี้ผมได้ Warfan มาแล้วก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่ใช้ไง มันก็โอเคใช่ไหมล่ะ ที่จะมาใช้ท่าของโดมะ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปผมคลิปที่ผมลงไปเป็นอ่าอะไรนะ มันมีคลิปโดมะเอยคลิปต่างๆนะครับ ปราณเสียงบางต่างๆในช่องขอบคุณมากที่ติดตามมา แล้วก็พยายามช่วยๆกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับยูทูบเบอร์ตัวน้อยตาดำๆเออครับผมขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ให้ด้วยนะ กด sub ให้ด้วย